สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่าน พี่น้องชาวไทยทุกๆคนที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกๆประเทศเลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์บ้านหนองกวางทองนะครับ คลิปนี้นะครับมีรถสองเพลา ราคาเบาๆมานำเสนอให้พี่น้อง เอาไปใช้งานนะครับ เป็นรถคูโบต้านะครับ ยี่สิบสี่ แรงสองเพลานะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับ เครื่องดีนะครับ เกียร์เกียร์เดินหน้าปกติทุกเกียร์ แต่ว่าเกียร์ถอย เกียร์ถอยถอยไม่ได้นะครับ เกียร์ถอย เกียร์ถอยสะดุดนะครับ หางยกขึ้นปกตินะครับ ยางสวย ทั้งสี่เส้นนะครับ ยางสวยสี่เส้น ก็มีซีลรั่วนะครับ มีซีลรั่วล้อหน้า นะครับ ซีลรั่วล้อหน้าอยู่นะครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็นรั่วอยู่ตรงแขนยก นะครับ ราคานะครับ ราคาขาย พร้อมผานนะครับ พร้อมผานจะเป็นผานบุกเบิกนะครับ พร้อมผานบุกเบิกขายอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาท นะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตามสภาพนะครับ ตามสภาพ ก็พี่น้องก็เอาไปซ่อม เกียร์ถอยเอานะครับ เฟืองหน้า เฟืองหน้าจะจะบินนะครับ เฟืองของเกียร์ถอยนะครับ ก็แจ้งพี่น้องให้พี่น้องเข้าใจก่อนนะครับ เราขายตามสภาพนะครับ หกหมื่นแปดพัน มีอุปกรณ์ด้วย ขับเคลื่อนสี่ล้อทำงานปกตินะครับ ยางสวยทั้งสี่เส้น นะครับ มีผานให้นะครับ เกียร์เดินหน้าปกตินะครับ เกียร์ถอยมีปัญหานะครับ ท่านไหนที่ ซ่อมเป็นซ่อมได้ อยากได้ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ทดลองขับให้พี่น้องดูนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ เกียร์ถอยนี่เวลาถอย มันมันรูดนะครับเอาง่ายๆคือมันรูดนะครับ มันมีเสียงดังรูดนะครับ แต่ว่ามันก็พอถอยได้อยู่ แต่ว่ามันก็รูดนะครับ ดังแก๊กๆแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเฟือง เฟืองเกียร์ถอยใหม่ก็จบ นะครับ แต่ว่าเราไม่มีเวลาทำให้นะครับ เราขายตามสภาพนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ มีช่างซ่อมเปลี่ยนเฟืองเกียร์ถอยให้ก็จบนะครับ ส่วนเกียร์เดินหน้านะครับ ใช้งานได้ปกติปกติทุกเกียร์ นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ขึ้นเนินนี้ดูนะครับ เนินนี้สูงนะครับ สูงนะครับ ถ้าเกิดรถไม่ได้ขับเคลื่อนโฟร์วินนี่ขับขึ้นไม่ได้นะครับ ก็ปกตินะครับ ขึ้นนี่ปกติเลยนะครับ ผานพวน ผานพวนไม่มีนะครับมีแต่ผานเป็นจะเป็นผานบุกเบิกนะครับอันนี้คือเกียร์เร็วขึ้นมาหน่อยนะครับแต่เวลาขึ้นเราก็ต้องปรับให้มันช้าลงนะครับ ปกตินะครับ เครื่องดี นะครับระบบโฟดียางสวยทั้งสี่เส้นนะครับเสียอย่างเดียวเกียร์ถอยมีปัญหานะครับพี่น้อง อ่าที่ซ่อมเป็นนะครับต้องการเอาไปใช้งานก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทมีผานบุกเบิกให้หนึ่งพวงนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัยธรรมดานะครับไม่ใช่พวงมาลัย power นะครับ อันนี้คือเราทดลองเกียร์ เกียร์สี่เลยนะครับลองวิ่งเกียร์เร็วๆให้ดูนะครับนี่เป็นเกียร์สี่เลย นะครับ ทำงานปกตินะครับทุกระบบทำงานปกติยกเว้นเกียร์ถอยนะครับหางนี่ยกขึ้นปกตินะครับหางไม่มีปัญหานะครับยางสวยทั้งสี่เส้นเลยจุดรั่วซึมก็จะมีพวกซีลล้อนะครับที่มีรั่วอยู่แล้วก็หางยกนะครับ แขนข้างที่ยกที่ยกหางนะครับ ที่มีจุดรั่วซึมนะครับที่มันยังรั่วอยู่นะครับก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับสำหรับรถไถ ยี่สิบสี่ แรงนะครับสองเพลานะครับขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับพร้อมผานสี่นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงแสนเจริญแทรกเตอร์สวัสดีครับ